เอามาดูเจ้าขุนช้างนะครับ วันนี้เข้าเวรแทนเสียทัศน์ ในสังกัดทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ เป็นภารกิจในการสต็อกทราย บรรทุก ลำเลียงมาเท ไปโคก็จะตักขึ้นนะครับซันนี่ เอส วาย สองร้อยสี่ ทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ทรายสวยๆมีบริการนะครับ บ้าน ดงพอง อำเภอแคนดงบุรีรัมย์ ปกติก็จะเป็นเสียทัศน์ละครับแต่เสียทัศน์ติดภารกิจ ก็เลยให้เจ้าขุนช้างเนี่ย เข้าเวรแทน ฝีมือก็ไม่ธรรมดานะครับขุนช้างคนนี้ฝีมือดี ถ้าเอาจริงเอาจังหน่อยก็ถือว่า ประสบการณ์ในการผ่านงานก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับ พูดกันตรงไปตรงมาก็ ก็จะติดขี้เกียจนิดนึงเจ้าขุนช้าง เป็นมือสำรองของขุนพลรถขุด คันไหนว่างก็จับเสียบ อ่า ไม่มีตำแหน่งประจำ พี่ชายของเจ้าเบียร์น้อย เรียบร้อย จอดรอรถ ตอนนี้รถบรรทุกก็เหลือแค่สองคัน เพราะว่ารถหกล้อเนี่ยหนุ่มขวัญเนี่ยดำล่วงนะครับ เฮ็ดหยังสร้าง เฮ็ดหยัง
ไว้
กินอ้อย ไปได้อ้อยมาแต่ไสอีกล่ะ
เดี๋ยวในป่านี่
<laughs> มีเวลาไปลักอ้อยเขาปะนั่นน่ะ <laughs>
รถไฟแดงไก่ไป จับเอาเลย
เต้
แน่ขังแน่แน่เลย
<laughs> วันนี้ผู้บ่าวเนาะ แหมสาวขับผ่านนี่มอง ตาไม่กระพริบเลยครับ ขุนช้าง หนุ่มหล่อหน้าตาดีครับ ไอ้หนุ่มหน้ามนคนบ้านหนองแวง ถ้าไม่ติดขี้เกียจนี่ป่านนี้นี่ ได้เมียไปนานแล้วครับ ขี้เกียจหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องอาบน้ำ
เอาไว้ได้
ฮะ
เอาไว้ได้มันหาหลีบ่ได้
เอาอย่างบ่ได้
เอาแล้วมันไปทางอื่นบ่ได้
เอาเมียบ่ได้
เอาได้มัน เอาแล้วมันเอาไปทางอื่นบ่ได้
อ๋อหมายหมายถึงขัดเอาเมียแล้วเขาจะเร่ร่อนบ่ได้
ติดตาม
<laughs> นี่น้องชาย ก็ไม่ค่อยถูกกันแล้วครับ กับพี่ชายเขา เจอหน้าเป็นฟัด งัดข้อกันตลอดครับ แมนบ่เบียร์ อ่าไปแล้ว พักกันเพียงเท่านี้ครับ